เป็นไงคะกับ การอุ่นเครื่อง ที่ผ่านมา
ถือว่าเป็นการได้ ลองระบบจริงๆ เพราะว่า2-3 วันที่ผ่านมาค่ะคือเราซ้อมระบบเนี้ยแต่วันเนี้ยเป็นการที่เราได้ลงเกมจริงๆทำให้เราเขาเรียกว่ารู้ว่าข้อผิดพลาด ที่เราแก้ไขมันดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนแล้วก็เรายังจะต้องรีบกลับไปปรับจูนในจุดไหนให้มันไวที่สุดเพื่อที่จะให้ทันต่อการแข่งขันค่ะมันดีขึ้นไหมก็
ดีขึ้นอยู่
มัน ก็มีดีแล้วก็ยังมี
ยังมีข้อเสีย
ไม่ดีแต่คือถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งค่ะ
ยุ้ยอะคะเป็นไงคะ
ก็รู้สึกว่าเราได้ลองระบบแล้วก็ได้รับรู้ถึงปัญหาที่เรามีเล็กน้อยอาจแบบความละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่เรา
ใช่
แต่ว่า
ก็จะไป
ปรับ
ปรับปรุง
ฟังอย่างนี้แล้วก็ยังไม่ค่อยพอใจมันยังมีจุดที่ยังต้องยังไม่สมบูรณ์หรือเปล่า
มันคือเราอะค่ะเรามันไม่ได้หยุดอยู่กับที่ไงคะมันก็เลยไม่มีมันไม่มีคำว่าพอใจหรือไม่พอใจอะ
ใช่ใช่
วันเนี้ยมันดีแต่เรารู้สึกว่าเรายังไปได้ดีกว่านี้มันยัง smooth ได้ดีกว่านี้เราน่าจะเข้ากันได้มากกว่านี้จุดนี้เราน่าจะแม่นกว่านี้อย่างเงี้ยไงคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราอยากให้ทีมเราแบบมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไม่ใช่แบบว่าดีแล้วแล้วก็พอจบอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
ไปได้อีก ไปได้อีก ใช่
ค่ะฝากถึงแฟนๆนิดนึง
แก
ค่ะยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ
ค่ะส่วนตัวพวกเราเองก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในทุกๆการแข่งขันแล้วก็จะดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีให้ไปสู้ถึงสนามที่บ้านเราค่ะ
เป็นไงครับกับการอุ่นเครื่องที่เพิ่งจบลงไป
ก็ถือว่าเกาหลีก็ดีนะคะ เพราะว่าเขาอะหนูก็บอกว่าหนูคิดว่าไม่แน่ใจว่าเขาอะปรับทีมมาเพื่อจะเล่นกับเราชนะเราหรือเปล่า หรือว่าจะปรับทีมเพื่อที่จะไปเล่นกับคนตัวสูงในอาทิตย์นี้
อ่า
ค่ะ หนูก็ไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ว่ากับการที่เขาจะเอาชนะเราได้ เขาต้องเร็วกว่าเรา ซึ่งมันเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะไม่100%มากๆ เพราะว่าอย่างเล่นๆไปเนี่ยหนูก็มีโอกาสที่แบบสับเปลี่ยนมากเป็นเซตต่อเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็มีความรู้สึกว่าพอออกมาข้างนอกอะ รู้เลยว่าแบบ มันอ่านง่าย เกมเขาอะมันอ่านง่ายว่า จังหวะเนี้ยเขาจะยังไงจังหวะนี้เขายังไงพอเข้าลงไปเล่นปุ๊บก็จะเห็นได้ว่าเซตที่เราชนะเขาค่อนข้างขาดเลย ก็คือบี้ทุกลูกแล้วก็เก็บทุกลูก ถ้าเราสามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างเซตที่เราชนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราชนะเขาง่ายขึ้นหนูไม่ได้ประมาทเขาแต่เพียงแต่ว่าเราเองอ่ะก็เป็นการซ้อมระบบใหม่ด้วยเราเปลี่ยนระบบของเราก็คืออาจจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากหรอกแต่เราแค่ลองใส่แท็กติกบางอย่างเข้าไป เพื่อที่จะให้เกมในสัปดาห์ที่2อ่ะมันดูมีอะไรมากขึ้น มันก็เลยเกิดข้อผิดพลาดที่เห็นได้ว่าแบบนี้ใช้ได้กับแบบนี้นำไปใช้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากถึงแฟนๆนิดนึงค่ะ
ก็ในสัปดาห์ที่2ก็มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะเล่นได้ตามระบบที่เราเตรียมมาไว้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไรก็เราก็อยากให้ทุกคนเชียร์ให้ไปเป็นกีฬาแล้วก็อีกอย่างคืออยากให้กำลังใจเพราะว่าหนูอยากได้กำลังใจเยอะๆเพราะหนูกำลังจะเปลี่ยนแผนใหม่ ที่มันจะเซอร์ไพรส์แหละคนดูอะค่ะอยากให้คนดูติดตามเยอะๆนะคะ